รายชื่อจังหวัดออกแล้วกรมอุตุประกาศรายชื่อ 14 จังหวัดฝนตกหนักถึงหนักมากอุตุฉบับที่ 5 ไทยตอนบนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่แจ้งเตือนสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างกระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 23-25 กุมภาพันธ์ 68 23-25 กุมภาพันธ์ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีสภาพอากาศแปรปรวนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ดังนั้นนะครับสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของสภาพอากาศแปรปรวนคือขอให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งระวังฟ้าผ่าใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรขอให้เสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมถึงระวังสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนื่องจากในช่วงระยะเวลาดังกล่าวปัจจัยแรกคือจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้จะส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับนะครับปัจจัยที่ 2 คือจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและประเทศลาวทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนและนอกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาบางพื้นที่แล้วภาคใต้แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก 23 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา และกระบี่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล 25 กุมภาพันธ์ 2568 ภาคใต้ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เนื่องจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ จะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง มีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าว ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปมันจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 22-23 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นเข้ามาบางส่วน จากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในช่วงนี้จึงทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ แต่ยังไม่มากนักเท่าที่ควรนะครับโดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล และตอนบนของภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ จากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า ร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 16-24 องศา และสูงสุด 33-37 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา สูงสุด 33-36 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด 13-17 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 34-37 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ตอนบนของภาค ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 31-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา สูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝน คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ